ย พระเอวแสนอ่อนอรชรช่วงกาย วิจิตร ยิ่งรายที่คน ประดิษฐ์ น่ารัก เอ่ยน่ารัก ดารุณเหมือนเร่ จะรุ่งจะรู้เดียงสา เจ้ายิ้มเจ้าแย้มแกรมเหมือนมาลาจอจิตติดตาเสียจริงเจ้า
แต่งตัวหล่อที่สุดเลยนะ
เอ๋ย
ยิ้มได้นะยิ้มได้หน่อยเดียวนะ
ครับนิมนต์พระครูสังฆรักษ์สุเทพทิตพโร
แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคพร้อมนะครับหนึ่งสองสามขออีกทีนะครับหนึ่งสองสามชี้ตัวนะครับพร้อมพร้อมครับหนึ่งสอง
นิมนต์ พระคุณเจ้า วางดอกไม้จันทน์จากนั้น เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติ ทยอยขึ้นวางดอกไม้จันทน์ครับ ท่านสามารถขึ้น ได้ทั้งสองฝั่งนะครับทั้ง อาทร จักจงรักภักดีจักรีวงศ์ จะเสริมส่งภารกิจที่ทรงสอน จะเทิดทูนบารมีนิรันดร ขอถวายพระพรองค์ราชัน ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมโสพล จากวัดเทพศิรินทราวาส โอ้สังขารไม่นานก็รานแหลก สลายแตกตายไปเป็นผุยผง เมื่อมีเกิดแก่แน่นับดับตายลง เป็นมั่นคงอนิจจัง ไม่ยั่งยืน ขอขอบคุณทุกท่านและเชิญนั่งครับ และในการประกอบพิธี ลำดับต่อไปเรียนเชิญ เราขอขอบพระคุณท่านประธานพิธี ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้เวลา สละเวลามาร่วมเป็นเกียรติส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อสมศักดิ์สมบูรณ์ในวันนี้ ในการตั้งศพ เรียนเชิญคุณเทพบัญชาสิทธิ์หอมหวน และคุณนฤพลกลิ่นพยอมประธานชมรมอาจารย์หอมหวนสองท่าน ทอดผ้าไตรสกุล เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ